แฟนจ๋ามาเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โอ้โห วันนี้นะคะอยู่กับฟอร์จูนนะคะ
แล้วก็อยู่กับแซมนัชวิทย์ด้วยครับผม
ใช่แล้วบางคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ วันนี้สองคนเป็นอะไร วันนี้นะคะ เราก็เปิดรายการมาให้เข้ากับชุดที่เราใส่นิดนึง
เอ่อผมต้องเป็นอะไรนะว่าบล็อกเกอร์ป่ะเออเออว่าง
ใช่แล้วหนุ่มเท่ๆนะคุณก็เป็นแบบขอเป็นเอ่อ
เยอะหัวเยอะหัว
สาวนะคะ ชาวทะเลแล้วกันอ่า
อ๋อ ยังขาดขาดอะไรนะขาดอุกาเลเล่หรือเปล่าอุกาเลเล่นะครับผม
อูคูเลเล่นั่นเองไม่ใช่เอามาทักทายแฟนๆกันหน่อยดีกว่านะคะ
ครับผมวันนี้ใครจะมีอะไรทักทายเรานะครับให้กำลังใจได้เหมือนเดิมพิมพ์ เอส เอ็ม เอส นะครับพิมพ์ เอฟ เจ เว้นวรรคข้อความส่งมาที่ สี่สองสี่สองแปดแปดเก้า ครับ
ใช่แล้วค่ะ หรือว่าจะเป็นทาง เอ็ม เอ็ม เอส นะคะ สามารถส่งรูปมาโชว์กับพวกเรานะคะ ให้ดูรูปร่างหน้าตาหน่อยสิเอ๊ะวันนี้สวยหล่อกันหรือเปล่านะคะสี่แปดศูนย์สองแปดศูนย์เก้าเลยค่ะ
อ่า ครับผมหรือว่าจะมาทักทายกับเราใน Facebook ก็ได้แท็กรูปอะไรมาก็ตามนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช แฟนจ๋าแฟนทีวีครับ
ใช่แล้วค่ะเรียกว่าวันนี้นะคะ อยู่กับพวกเรานะแบบสองชั่วโมงเต็มๆด้วยว่าวันนี้ความพิเศษก็มีมากมายเหมือนเดิม
อ่ะ วันนี้เรามีความพิเศษอะไรเพียสุฟอร์จูน
อ่ะอย่างที่ทราบกันไปนะคะ ตลอดเดือนนี้เลยเรียกว่าเป็นการรำลึกนะคะ การจากไปของราชินีลูกทุ่งนะคะ แม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์นั่นเอง
ใช่ครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ในช่วงแฟนฉันนะเราจะมีภาพบรรยากาศที่ศิลปินแกรมมี่โกลด์ของเราเนี่ยไปร่วมร้องคอนเสิร์ตรำลึกถึงแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ซึ่งเรียกได้ว่าแม่พึ่งเนี่ยเป็นไอดอลของไม่ว่าจะเป็นแบบว่าหลายคนมากรวมถึงศิลปินของเราด้วย
ค่ะ อืม เรียกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
โอ้เยอะเยอะมากแล้วก็วันนี้อยากเดี๋ยวดูกันว่าวันนี้เนี่ยจะมีศิลปินคนไหนไปร่วมบ้างรอในช่วงแฟนฉันติดตามภาพบรรยากาศกันครับ
อืม เอาละค่ะเริ่มต้นช่วงเริ่มต้นต้นชั่วโมงแบบนี้เรียกว่ามาขอฟังเพลงเพราะๆน่ารักน่ารักกับเพลงนี้เลยดีกว่านะคะไม่ใช่ความลับแต่ยังบอกไม่ได้จากหนุ่มเอ็กซ์จิรากรค่ะ
ครับ ไม่ได้ยังบอกไม่ได้บอกไม่ได้บอกไม่ได้
เฮ้ย บอกมา กลับมาอยู่กับฟอร์จูนและแซมนะคะ
เอาละครับ
กับช่วงนี้เลยนะคะ
yes
ที่จะให้แฟนๆเนี่ยได้โหวตเพลงกันแล้วก็ต้องช่วงนี้เลยดีกว่าแฟนจัดหนักยกที่หนึ่งโอ้โห
ถูกต้อง เสียงดังฟังชัดดีมากอ่ะเพราะฉะนั้นเรามาดูกันดีกว่าครับว่าห้าเพลงที่ให้โหวตมีเพลงอะไรกันบ้าง
มาดูเพลงแรกกันเลยดีกว่านะคะ เพลงแรกค่ะมือถือมือสองจากพี่ไม้พี่รมพร
เพลงที่สองครับพรากผู้เยาว์ของพี่พีเสด็จครับ
เพลงที่สามค่ะลืมเขาได้บอกไอเดอร์จากพี่สอนสินชัย
เพลงที่สี่นะครับมาก่อนได้หน้ามาช้าได้ใจนะครับของพี่นางสิริพรอำไพพงศ์ครับ
และเพลงที่ห้าค่ะไม่ร้องไห้ไม่ใช่ไม่เจ็บนะคะจากพี่ต่ายอรไทย
<laughs> ไม่ร้องไห้เมื่อกี้เหมือนเสียงมันจะร้องไห้แล้วเออ
อ๋อ เป็น inner มาจากเพลงเลยค่ะ
อิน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 อ่ะถ้าใครอินนะครับอยากจะได้เพลงไหนเนี่ยแบบว่าไปฟังการพิมพ์หนึ่งสองสามสี่หรือห้านะครับแล้วส่งมาที่สี่สองสี่สองแปดแปดเก้าสามอันดับสูงสุดได้ฟังแน่นอน
ค่ะ ใช่แล้วค่ะแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยโอ้ถ้าเกิดว่าอยากได้ The New iPad ต้องทำยังไงคะแซมโอ้โห
ช่วงนี้เลยครับนี่ New iPad นะครับ
ใช่แล้วนะคะเป็น
มา
New iPad ที่พี่มนแคนแก่นคูณร่วมกับนี่เลยช่องแฟนทีวีของเรานะคะถ้าใครอยากได้ก็ต้องช่วงนี้เลยดีกว่าแฟนใจป๋า
แฟนใจป๋า
แฟนใจป๋า
สวัสดีครับผมมนแคนแก่นคูณครับ ช่วงแฟนใจป๋าวันนี้ครับผมมีคำถามมาถามแฟนๆช่องแฟนทีวี ถามว่าซิงเกิลแรกในอัลบั้มชุดที่หกตรงนั้นคือหน้าที่ตรงนี้คือหัวใจของมนแคนคือเพลงอะไรครับใครรู้คำตอบพิมพ์คำตอบส่งมาที่ สี่สองสี่สองแปดแปดเก้า ยิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มากครับส่งได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับตลอดเดือนมิถุนายนครับเราจะจับแจกประกาศผลผู้โชคดีวันที่สองกรกฎาคมครับในรายการแฟนจ๋าแบบสดๆเลยครับใจป๋าขนาดนี้ต้องแฟนใจป๋าที่แฟนทีวีเท่านั้นครับใกล้ชิดสนิทเหมือนแฟนแฟนทีวีที่นี่ที่เดียวครับ
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงกลางเดือนแล้วนะครับ อยากให้ทุกคนเนี่ยไปร่วมกิจกรรมดีๆกับกิจกรรมคาราวานแฟนทีวีสามัคคีสัญจรครั้งที่หกในวันที่สามสิบมิถุนายนที่จังหวัดโคราชเอง
ใช่แล้วเรียกว่าใกล้เข้ามาถึงแล้วนะคะสิ้นเดือนนี้แล้วนะคะซึ่งกิจกรรมเนี่ยก็จะเกิดขึ้นในหนึ่งวันนะคะเรียกว่าหนึ่งวันจบเลยนะคะเพราะว่าตอนบ่ายโมงเนี่ยเราจะมีการทำบุญเลยค่ะที่วัดเทพสถิตนะคะจะมีการถวายสังฆทานนะคะเรียกว่าใครอยากร่วมบุญทำบุญด้วยกันนะคะก็มาเจอกันได้เลย
ครับผม ใช่ ใช่แล้วก็ทำบุญกับศิลปินแกรมมี่โกลด์ของเราด้วยไม่ว่าจะเป็นพี่ไผ่พี่แสนหรือเปาวลีเกิดมาชาติหน้าจะได้แบบว่าได้อยู่ด้วยกันอีกได้เจอกันอย่างนี้รักกันติดสนิทอ่า
ค่ะ ใช่แล้วโอ้โหเผื่อจะสวยหลอกแบบเขาบ้างนะคะเอาล่ะจากที่เราทำบุญกันเสร็จเนี่ยตอนหกโมงเย็นเลยนะคะเราก็จะไปร่วมบุญนะคะมีกิจกรรมของรางวัลให้ลุ้นมากมายเลยรวมถึงนี่เลยที่ทุกคนเฝ้ารอฟรีคอนเสิร์ตนั่นเองค่ะ
ครับ ถูกต้องครับผมฟรีคอนเสิร์ตนะครับก็จะนำทัพความสุขโดยไม่ว่าจะเป็นพี่นางสิริพรอำไพพงศ์
ใช่แล้วค่ะพี่ไผ่พงศธร
พี่แสนนากานะครับ
พี่ดอนปลกุล
น้องเปาวลีพรพิมล
และวงโซคู
อ่านั่นเองนะครับถ้าใครแบบว่าชื่นชอบศิลปินแกรมมี่โกลด์ของเราก็อยากจะให้ไปกันร่วมสนุกกันเผื่อจะได้ของไม้ติดไม้ติดมือแล้วก็ได้ความสุขกลับบ้านไปด้วยนะครับแล้วก็จะไปกันถ้าใครอยากไปเนี่ยก็ไปเจอกันที่สวนสาธารณะสวนสาธารณะเขาแคน
ใช่แล้วค่ะเรียกว่าไปมันสนุกสุดเหวี่ยงกันเลยดีๆเลยนะเอาล่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราต้องมาขอขอบคุณนะคะสปอนเซอร์ผู้สนับสนับสนุนใจดีของเรานะคะถ้าไม่มีเนี่ยเกิดไม่ได้เลยนะฟิตเนสช็อกโก้ช็อกโก้ที่ใช่กว่าดื่มดีทุกเวลาโฟร์โมสนมกล้วยประโยชน์เต็มเต็มเต็มรสชาติฟอเร่อาบผิวสวยด้วยคุณค่าสมุนไพรค่ะ
ครับ และบนเอฟ สูตรอนามัยสองความสะอาดที่คุณวางใจขจัดคราบมันเกลี้ยงไร้กังวลสารตกค้างครับ โตโยต้าไฮลักซ์วีโก้แชมป์รถกระบะประหยัดน้ำมันคุณภาพระดับโลก
เอาล่ะมีคนสงสัยนะแซมว่าไม่จริงอ่ะ
ไม่บางคนบางคนคือเราอาจจะจัดมาหกครั้งบางคนอาจจะยังไม่เคยไป
ใช
เรามีภาพบรรยากาศครับเพื่อมาเรียกน้ำย่อยอยากให้ไปกันแล้วผมการันตีว่าครั้งนี้เป็นภาพบรรยากาศของวงไม้เมือง
่ พี่ใช่แล้วพี่แม็กกับพี่ออมนั่นเอง
พี่แม็กพี่อ้อมเออ
จะหาว่าเราโม้ไม่ได้นะจะเชื่อไม่เชื่อก็ต้องไปดูกันเลยดีกว่าจ้า
ได้เวลามามันกันอีกแล้วครับ กับงานคาราวานแฟนทีวีสามัคคีสัญจรที่จังหวัดขอนแก่น ท่ามกลางสายฝนที่โปรยปลายนะครับ แฟนๆชาวขอนแก่นก็ยังมาร่วมกิจกรรมท้าสายฝนกันอย่างต่อเนื่อง และที่ได้รับความสนใจจากพี่น้องชาวขอนแก่นนะครับ ต้องยกให้กับฟิตเนสช็อกโก้ ครีมอาบน้ำฟอเร่ นมโฟโมด น้ำยาล้างจานไลปอนเอฟ และโตโยต้าครับ และทันทีที่เสียงดนตรีเมืองเหนือบรรเลงขึ้นนะครับแฟนๆชาวขอนแก่นก็กรี๊ดให้การต้อนรับวงไม้เมืองกันอย่างดีทีเดียว
วอนขอวอนพระจงคุ้มครอง ให้เราทั้งสองกลับมารักกันอีกหน ตราบจนอาทิตย์ลับไปไร้ความมืดมน ให้ฝนพรางพรมหลังมาฉลอมดวงใจ คืนร้างข้างเปลี่ยว หัวใจลูกยังอุ่น ความรักไม่เคยจางห่างกันแสนไกล เหมือนดวงดาวห่างพราวบนฟ้าไกล ไกล แสนไกลหัวใจอยู่ใกล้กัน
พรุ่งนี้มาติดตามภาพบรรยากาศที่ทำให้เรานะครับได้ใกล้ชิดสนิทเหมือนแฟนกันแบบนี้ได้ใหม่นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกับฟิตเน่ช็อกโก้ช็อกโก้ที่ใช่กว่าดื่มดีทุกเวลาโฟโมสนมกล้วยประโยชน์เต็มเต็มเต็มรสชาติฟอเร่อาผิวสวยด้วยคุณค่าสมุนไพร ไลปอนเอฟสูตรอนามัยสองความสะอาดที่คุณวางใจขจัดคราบมันเกลี้ยงไร้กังวลสารตกค้าง โตโยต้าไฮลักซ์วีโก้แชมป์รถกระบะประหยัดน้ำมันคุณภาพระดับโลก
โอ้โหสังเกตเมื่อสักครู่นะคะแซม สายฝนเนี่ยโปรยปลายมาก
ใช่จริงๆเรียกได้ว่าภาพมันฟ้องทุกอย่างแล้วว่าแม้ว่าฝนจะตกทุกคนก็ยังแบบว่า
ค่ะ
พร้อมใจกันที่จะมาแล้วศิลปินเราออกมาแบบก็ร้องเพลงอย่างไม่กลัวฝนเลยทีเดียว
ใช่แล้ว ใช่แล้วเรียกว่าเต็มที่ทั้งศิลปินทั้งชาวบ้านทั้งที่ทุกคนมาร่วมเลย
อ่า ใช่ตอนนี้คนมาเรียกได้ว่ามันสนุกนะอยากให้ทุกคนไปเพราะฉะนั้นสามสิบมิถุนายนนี้นะครับอยากให้ทุกคนที่อยู่ใกล้หรือมีโอกาสได้ไปว่างเนี่ยอยากให้ไปกันนะครับคือคอนเสิร์ต
ค่ะ ค่ะอย่าลืมมาเจอกันสวนสาธารณะเขาแคน
อ่ะช่วงหน้าใครอยากเล่นเกมนะครับลงทะเบียนมาได้ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หก สอง หนึ่ง หนึ่งครับ
ใช่แล้วค่ะมาย้ำกันอีกครั้งกันดีกว่านะคะ สำหรับใครที่อยากจะไปนะคะแฟนติดหนึบ
ใช่เราจะประกาศผลพรุ่งนี้แล้วเพราะฉะนั้นวันนี้ยังมีโอกาส
พรุ่งนี้แล้ว ค่ะ
ถูกต้องนะครับวันนี้ยังมีโอกาสให้ส่งมาอยากไปแต่ว่าวันนี้เนี่ยเรามีพี่มนต์แคน
ใช่แล้ว
มาเป็นคนชวนเองกับมือเลยฟังเองเลยครับว่าพี่มนต์แคนเนี่ยจะชวนแล้วแบบอยากไปขนาดไหนไปดูพร้อมกันเลย
โอ้โห ต้องช่วงนี้เลยค่ะแฟนติดหนึบ
แฟนติดหนึบ
สวัสดีครับผมมนแคนแก่นคูณครับวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนที่ถึงนี้นะครับช่วงรายการแฟนติดหนึบ อยากจะเชิญชวนแฟนๆนะครับร่วมไปร่วมทำบุญร่วมกันนะครับที่โรงเรียนหมู่บ้านเด็กกาญจนบุรีนะครับเลี้ยงอาหารกลางวันและก็ร่วมทำกิจกรรมสันทนาการร่วมกันนะครับใครอยากไปด้วยกันไปทำบุญร่วมกันไม่ยากครับลงทะเบียนมาที่พิมพ์ เอฟ เจ นะครับเป็นวรรคตามด้วย แฟนติดหนึบครับส่งมาที่ สี่สองสี่สองแปดแปดเก้า สิบท่านแรกนะครับที่ส่ง เอส เอ็ม เอส มามากที่สุดนะครับจะได้ควงคู่เพื่อนได้อีกหนึ่งคนรวมเป็นยี่สิบคนครับประกาศผลผู้โชคดีผู้ที่จะได้ไปร่วมทำบุญด้วยกันนะครับวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนนะครับในรายการแฟนจ๋าครับอย่าลืมนะครับไปร่วมทำบุญด้วยกันครับสวัสดีครับ
ครับยังอยู่กับแซมกับฟอร์จูนนะครับในช่วงแฟนตัวจริงแต่ก่อนอื่นเรามารับสายผู้โชคดีกันก่อนดีกว่า
ค่ะสวัสดีค่ะ
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
ได้ยินไหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อคุณอะไรคะ
ชื่อลูกตาลค่ะสวัสดีค่ะพี่พี่แซมเจอกันอีกครั้งค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โห สวัสดีค่ะ ชื่อน้องอะไรนะ น้องน้ำตาลลูกตาลอ๋อ
ลูกตาล ลูกตาลใช่ไหมหวานเหมือนชื่อไหมอ่ะ
โอ้โห
<laughs> ลูกตาลจากจังหวัดไหน
หยอดตลอด
<laughs> ลูกตาลจากจังหวัดไหนครับ
จากชลบุรีค่ะจากพัทยาใต้ค่ะ
เนี่ย จากชน อ่าพัทยาใต้โอ้ย
โอ้
ค่ะ
พัทยาใต้มีอะไรอร่อยฮะ
ไม่อร่อยหรอก
อ้าวอ้าว
อ้าว ฮะ
แหม่ไม่ไม่ช่วยโปรโมทบ้านหน่อยเลยเหรอ
กำลัง กำลังจะไปบอกว่าเออน่าไปเที่ยวนะน้องลูกตาลอ่ะ
เออเออเอออ่ะอ่ะ
วันนี้วันนี้นะคะ น้องลูกตาลเราจะเล่นเกมกันนะคะ กับเกมนี้เลยประโยคเด็ด เอ็ม วี ที่ได้ยินนี้นะคะ มาจากเพลงชื่อว่าอะไรค่ะ
อ่ามาจาก เอ็ม วี อะไรนะครับลูกตาลพร้อมไหม
ใช่แล้ว พร้อมไหมคะ
พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
พร้อมนะถ้าพร้อมเราไปฟังพร้อมกันเลยครับ
โอเค
แต่งตัวบ้าอะไรของคุณเนี่ย ทุเรศ
ได้ยินชัดเจนไหมคะ
เขาว่าฟอร์จูนอะ
ไม่ค่ะ
เขาบอกว่า
ไม่ไม่ได้ยินไม่ชัดใช่ไหมแต่งตัวบ้าอะไรเนี่ยเล่
โอ้โห เต็มเต็ม
เขาว่าฟอร์จูน
ฟังอีกทีไหมคะ น้องลูกตาลอ่ะให้ฟังอีกทีนะ
ไปอีกทีไหมครับ
ค่ะค่ะ
โอเคหนึ่งสองสาม
โอเคอีกทีหนึ่ง
แต่งตัวบ้าอะไรของคุณเนี่ย ทุเรศ
แต่งตัวบ้าอะไรคุณเนี่ย
ไม่ใช่ อยากจะวิ่งกลับเลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะอันนี้ได้ยินชัดแล้วนะ
ไม่ใช่
ค่ะ
อ่าเพราะ
เพลงของพี่ตั๊กแตนหรือเปล่าคะ
อ๋อ
โอ้โห
อ๋ออ๋อรู้รู้เลยเปล่า
มาครึ่งทางแล้วมาครึ่งทางแล้ว
ตอบเลยตอบเลยไหมหรือว่าจะเอาคำใบ้ครับ
คำใบ้ดีกว่าค่ะ
อ่าคำใบ้เรามีคำใบ้ให้ระหว่างฉันไม่ใช่หรือเธอไม่พอหรืออยู่ก็เจ็บจบก็เหงา
อ่า อยู่ก็เจ็บจบก็เหงา
ฉันไม่ใช่หรือเธอไม่พอค่ะ
ฉันไม่ใช่หรือเธอไม่พอถูกไหมเปิดสิ ตัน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 
อ่ะ พี่แจ๊คมาเลยเป็น ถูกต้อ
ถูกต้อง
งเก่งมากเลยค่ะน้องลูกตาลก็ได้ว่ารับไปเลยนะคะเสื้อแฟนจ๋าเลยจ้ ค่ะ
นี่ไปใส่วันไปใส่หวานๆอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
อ่านนอกจากนี้นะคะเรายังมีอีกหนึ่งกล่องนะให้น้องลูกตาลได้เลือกเลยระหว่างนี้เลยค่ะแฟนจ๋าหนึ่ง
แล้วก็ หรือแฟนจ๋าสอง
เลือกกล่องไหนดีคะ
เลือกกล่องคน
แฟนจ๋าสองค่ะ
เห็นไหมเขาเลือกกล่องคนหล่อ
อ
เออ
แต่งตัวดี
ื ม
ใช่สิฉันก็แต่งตัวทุเรศ
แหมอินอินนะอินอันนี้เป็น
เป็น กระเป๋านะคะ
กระเป๋าเทปอ่าเดี๋ยวนี้หายากแล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาไม่ทำเทปแล้วเป็นซีดีละอ่า
จะเป็น ใช่จะเป็นซีดีเรียกว่ามีทั้งหน้า A และหน้า B เลยนะ
ไอ้มีจริงโอ้มีหน้า A หน้า B ด้วย
อ่ะก็เรียกว่ารับไปเลยนะคะเสื้อพร้อมกระเป๋ายินดีด้วยค่ะน้องลูกตาลเย้
นี่เอาไปใช้ครับแล้วไว้โทรมาเล่นเกมกันอีกนะครับ
ขอบคุณนะคะ โอ้โหโชคดีมากๆ
อ่าฮะ
แต่เก่งนะน้องลูกตาลเก่งจริงทราบชื่อเลยว่าเป็นพี่ตั๊กแตนนะคะ
อ่านี่แหละเขาเป็นเขาเป็นเขาเป็นแฟนตัวจริงจริงๆไง
อ่าเอาละค่ะตอนนี้นะเรียกว่าถึงเวลาแล้วนะคะที่จะมาประกาศผลนะคะกับช่วงนี้เลยค่ะแฟนจัดหนักยกที่หนึ่งจะมีเพลงอะไรกันบ้างนะมาดูกันเลยดีกว่าค่ะ
แฟนจัดหนัก
โอ
เอาละครับแฟน้จัดนายกที่หนึ่งที่โหวตเข้ามาสามอันดับสูงสุดเรามาดูกันเลยดีกว่ามีเพลงอะไรบ้าง
เย่
เพลงแรกนะครับไม่ร้องไห้ไม่ใช่ไม่เจ็บของพี่ต่ายอรทัยครับ
เพลงที่สองค่ะมาก่อนได้หน้ามาช้าได้ใจจากพี่นางสิริพรอำไพพงศ์ค่ะ
เพลงที่สามนะครับลืมเขาได้บอกไอเดอร์ของพี่สอนสินชัยครับ
โอ้โหเรียกว่าได้ฟังกันแน่นอนนะคะวนมาหนักนี้ก็จัดหนักกันไปเลยดีกว่านะสามเพลงนี้เลย
ครับผมไปชมกันเลย
วู้ วู้เอาละค่ะกลับมาอยู่กับฟอร์จูนและหนุ่มแซมนะคะเรียกว่าเมื่อกี้นะเราก็ได้อ่าน
ครับผม
เอส เอ็ม เอส กันนะก็นี่เลยนะคะเจอพี่แฟนคลับของพี่ต่ายอรทัยนั่นเองนะคะส่งมา
ใช่ ว่า
บอกว่าขอให้เดินทางไปฝรั่งเศสด้วยความปลอดภัยนะคะน้องต่ายอรทัยก็คือ
ใช่ครับผมพี่ต่ายก็จะไปวันที่ยี่สิบสองนี้นะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าไปยังไงแล้วเนี่ยแบบภาพบรรยากาศมีอะไรมาฝากสวยแค่ไหนเดี๋ยวเราเอามาฝากเพื่อนๆแน่นอนนะครับ
วันที่ยี่สิบสองอืม ใช่แล้วค่ะก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะนี่อย่างนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะเรียกว่าใครมีข่าวสารอัปเดตอยากจะบอกอะไรก็อย่าลืมส่งมากันได้เลย
อ่า บางคนรู้กว่าเราอีกนะบางคนรู้กว่าเราอีกนะโอ้โหเรียกได้ว่าอัปเดตจริงๆเลยอะครับแต่ว่าตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่เราจะมาโหวตกับแฟนจัดหนักยกที่สอง
อ่า อัปเดตจริงๆเลย สองโอ้โห
สาวผมของสาวพี่เขายืนยืนเกงนานแล้ว
ทำไมคะ เอาล่ะเรียกว่าธีมนะคะหัวข้อแฟนจัดหนักยกที่สองเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับความคิดถึงค่ะคิดถึงคิดฮอดเรียกว่ามาจัดกันให้หายคิดถึงกันเลย
ความคิดถึงคิดฮอด คิดฮอด อ่ะครับผมงั้นเรามาดูดีกว่าว่าความคิดถึงห้าเพลงเนี่ยมีเพลงอะไรกันบ้าง
เพลงแรกกันเลยค่ะคิดถึงคิดถึงจากพี่พีเสดิร์ดค่ะ
เพลงที่สองนะครับคนที่เธอคิดถึงของพี่เอิญเดอะสตาร์ครับ
เพลงที่สามค่ะยิ่งห่างยิ่งคิดฮอดจากพี่ไผ่พงศธรค่ะ
เพลงที่สี่นะครับบอกเหงาบอกคิดฮอดของพี่นางสิริพรอำไพพงศ์ครับ
และเพลงที่ห้านะคะเป็นคนแรกที่เธอคิดถึงหรือเปล่าจากหนุ่มออฟสุพนัทนั่นเองค่ะ
ครับผมท้ายรายการอยากฟังเพลงไหนโหวตเข้ามานะครับสามอันดับสูงสุดได้ฟังแน่นอนโดยพิมพ์หนึ่ง สอง สาม สี่หรือห้าแล้วส่งมาที่ สี่ สอง สี่ สอง แปด แปด เก้า
ใช่ค่ะก็เรียกว่าจัดหนักกันแน่นอนนะคะท้ายรายการแต่ตอนนี้เชื่อว่าแฟนคลับนะคะของพี่ดอกอ้อแล้วก็ก้านตองเนี่ยรอดูอยู่แล้วนะคะกับเอ็ม
ครับผมซิงเกิลที่สองเพลงใหม่ล่าสุดนะครับลบเบอร์ก็ลืมเธอไม่ได้ร้องโดยพี่การตองถ้าพร้อมแล้วไปฟังพร้อมกันเลยครับ
วี ซิงเกิลที่สอง โอ้โห โอ้โหเรียกว่าซิงเกิลที่สองมานี่ก็โดนกันอีกแล้วนะคะสำหรับเพลงนี้
สุดยอด โดนมากๆใครที่แบบว่ามีอารมณ์แม้ว่าจะลบลบเบอร์ก็ลืมไม่ได้เนี่ยดาวน์โหลดเลยกดดอกจันหนึ่งสองสามตามด้วยเจ็ดศูนย์ห้าศูนย์นะครับกดโทรออกด้วยอย่าลืม
โอ้โหพี่แซมเคยโดนไหมคะ <laughs> โอ้ยอย่าร้องไห้
เรื่องมันเศร้า ไม่ไม่มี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 อะไรขนาดนั้นหนูมันจะเศร้าอะไรขนาดนั้นอ่ะแต่ว่าตอนนี้นะครับเราอยากพอได้ฟังเพลงของพี่การตองแล้วผมนึกถึงวันศุกร์ที่แล้ว
โอเค ค่ะ อ่า
อ่าไม่ใช่มาสิผมได้ชิมฝีมือแต่ได้ชิมฝีมือการทำส้มตำตำส้มตำของทั้งสองคนอร่อยมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากจะให้ทุกคนนะครับส่งคลิปเข้ามาร่วมประกวดโครงการ
โอ้โห ค่ะ เอ้ยน้องร้องลำตำส้มตำลีลาประกอบเพลงน้องย่านลิบหนีบนั่นเองค่ะ
นี้นั่นเอง ใช่ครับผมวันนั้นก็ได้พูดไปแล้วขอพูดอีกทีย้ำอีกทีแล้วกันไม่จำกัดเพศไม่จำกัดวัยไม่จำกัดการศึกษาได้หมดเลยทีมละสองคนด้วยกันนะครับผม
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะไม่จำกัดการแต่งกายด้วยจัดเต็มมาเลยนะคะกับการตำส้มตำ
ใช่จะจะจะแต่งแบบว่าชุดซิกแพคแบบผมวันนั้นก็ได้นะ
โอ้โห
จริงๆแล้วผมเป็นกรรมการผมก็จะโหวตให้อะไรอย่างเงี้ยแต่พอดีไม่ใช่ไง
ใช่แล้ว ตายแล้ว ใช่แล้วค่ะหลังจากตั้งทีมได้ป๊าบสองคนนะคะเราก็ถ่ายคลิปกันเลยดีกว่านะคะการตำส้มตำลีลาประกอบเพลงน้องย่านลิบหนีบนะคะในแบบที่เป็นตัวคุณเลยเรียกว่า
ครับ
ส่งคลิปมาแบบไม่จำกัดเวลาด้วยนะคะเป็นไฟล์ เอ็ม พี โฟร์ มาเลย เอ็ม พี สี่ นั่นเอง
อ่าครับผม
ส่งมาจะเต็มเลย
ก็เรียกว่าตำส้มตำแล้วก็เต้นมาเลยนะครับส่งด้วยสองช่องทางด้วยกันหนึ่งคืออีเมลนะครับทาง
ค่ะ
จี เอ็ม เอ็ม โก แอท ฮอตเมล ดอท คอม แล้วก็เหลืออีกหนึ่งทางนะครับส่งเป็น ดี วี ดี ก็ได้ทางยี่สิบห้าตู้ปนยี่สิบห้าปนฝศรีนครินทร์วิโรจน์แขวงคลองเตยเหนือเขตวัฒนากรุงเทพหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งเจ็ด
โอ้โห ใช่แล้วค่ะก็อย่าลืมวงเล็บมุมซองนิดนึงนะคะว่าน้องย่านลิบหนีบนั่นเองเราจะได้รู้ว่าส่งมาโครงการนี้
เออผมเราจะได้รู้ส่งมาโครงการนี้ไม่ได้ส่งระเบิดมาให้เราใช่ไหม
ใช่แล้วและที่สำคัญค่ะแซมผู้ชนะนะคะชนะเลิศนะรับรางวัลไปเลยค่ะหนึ่งหมื่นบา
หนึ่งหมื่นบาทครับผมแล้วก็รางวัลรองชนะเลิศ
ท
ห้าพัน บาทด้วยกันนะครับสามารถส่งมาได้วันนี้จนถึงวันที่สิบหกและเราจะประกาศผลคนที่เข้ารอบสองทีมในวันที่สิบเจ็ด
ใช่แล้ว
และประกาศชนะเลิศวันที่ยี่สิบห้านั่นเอง
ค่ะ เรียกว่ากรรมการของเราเนี่ยเรียกว่ามีสามอย่างเลยนะคะสามสาม
สามคนสามสามช่องทางด้วยกันคือกรรมการเนี่ยเราจะมาจากศิลปินนะครับ
สามช่องทางใช่แล้ว ค่ะแล้วก็กรรมเป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะคะแล้วก็เอสเอ็มเอส
ถูกต้องแล้วก็อีกช่องทางหนึ่ง
ของคุณผู้ชมนั่นเองสามารถโหวตกันได้
เอสเอ็มเอส ถูกต้องเรียกได้ว่าเกณฑ์เพื่อนกันมาโหวตให้ตัวเอง
ค่ะ
<laughs> ดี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 แบบว่าตำเอ้ยตำแล้วก็แบบว่ามีคนถ่ายแล้วก็โหวตเอ้ยโหวตเร็วรีบโหวตรีบโหวต
ใช่แล้วอ่ะอย่าลืมส่งกันมาร่วมสนุกเยอะๆเลยและตอนนี้นะคะอย่างที่เราบอกไปเมื่อต้นชั่วโมงใช่ไหมคะแซม
อ่าใช่ครับผมที่เราจะมีภาพบรรยากาศที่ศิลปินแกรมมี่โกลด์ของเรานั่นเองนะครับไปร่วมแบบว่าร้องเพลงคอนเสิร์ตรำลึกถึงแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์มีใครบ้าง
ค่ะ อ๋อเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะขาดไม่ได้เลยน้องเปาวลีนั่นเองค่ะ
เออไม่ว่าจะเป็น อ่าเอิญขวัญพี่เอิญขวัญนะครับพี่รัชนก
ค่ะหนุ่มอ๊อฟสุพนัทนะคะสาวแพรวาพัชร
อ่าแพรวาวาชลีแล้วก็ที่เราพูดถึงเมื่อกี้พี่ดอกอ้อกับพี่การตองนั่นเอง
ี ค่ะ โอ้โหอยากจะดูกันแล้วสิว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงก็ต้องช่วงนี้เลยดีกว่าค่ะแฟนฉัน ดูเลย
แฟนฉัน
ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนฝันดีน่าตบฝันฝันว่าพบผู้ชายยอดดี พาไปเที่ยวดูหนัง พาไปนั่งจูจี แล้วพาไปเที่ยวชมสวนเด็ดดอกลำดวนส่งให้ด้วยสิ เสียบหูให้ตั้งหลายหนนะเสียบหล่นนะเสียบหล่นตั้งห้าหกที ตกใจตื่นตอนตีสี่แม่ เสียดายจัง ฮะ เสียดายจัง ตีห้าไม่ถึงก็จวน